What's up YouTube Master Toronto จะเริ่มวันเสาร์นี้แล้วก็มาวิเคราะห์กันว่าทีมไหนจะได้ถือถ้วยในรอบนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันครับ เดี๋ยวก่อนทุกคนกำลังหาร้านเติม Valorant Point อยู่หรือเปล่า ขอแนะนำ Gastopup ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียง Riot Tag เท่านั้น ก็สามารถเติมได้แล้วครับทุกคน ถูกกว่าเติมเองแน่นอนและการันตีโดยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แค่นั้นยังไม่พอยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนั่นเองนะผมก็ใครสนใจ add Line ไปเลยครับ Gastopup อย่าลืมตัว at ด้วยนะทุกคน คิดจะเติมเกมคิดถึง Gastopup ลิงก์อยู่ด้านล่างใน description แล้วไปดูคลิปกันเลย และนี่ก็คือ 12 ทีมที่จะทำการแข่งขันสุดดุเดือดใน Master Toronto นั่นเองนะผมจะโซนยุโรปจะเป็น fnatic ทีม Heretic แล้วก็ทีม Liquid นั่นเองนะผมจะโซนบ้านเราจะเป็น RQ Gen G แล้วก็ Paper Rex จะโซนจีนจะเป็นชื่อหลาย Gaming Bilibili Gaming แล้วก็ Wolves นั่นเองนะผม และจะโซนอเมริกาจะเป็น G2 Sentinel แล้วก็ MIBR นั่นเอง ก็มาดูกันว่าจาก 12 ทีมนี้ ทีมไหนจะได้ถือถ้วยสุดสวยของ Master Toronto นะครับ และเราจะทำการจัด ranking ตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนแบบที่ทุกคนเห็นจะมีตั้งแต่อันดับที่ 1 ก็คือทีมที่ได้ถือถ้วยสุดสวยของ Master Toronto นั่นเองนะผมไล่ลงไปยังทีมอันดับ 12 ก็คือทีมที่โหล่ของ Master Toronto นั่นเองอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูตารางการแข่งขันก่อนกันดีกว่านะครับ ซึ่งการแข่งขันเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนนี้ก็คือวันเสาร์นี้เวลา 5 ทุ่มนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจอยากดูการแข่งขัน และอยากมีคนดูด้วยก็สามารถมาดู Watch Party กับจัดในช่องจัดกันได้นะครับทุกคนเวลา 5 ทุ่มวันเสาร์นี้นั่นเองเนาะก็ plug in นิดนึงอ่าโอเค ก็เดี๋ยวอธิบาย format การแข่งขันก่อนดีกว่า ซึ่งการแข่งขันเนี่ยจะมีทั้งหมด2 stage ด้วยกันนะครับ เริ่มจาก Swiss Stage กันก่อน ซึ่งจะมีทั้งหมด 8 ทีมด้วยกันเนาะก็คือ 8 ทีมนี้เขาต้องทำการคัดอีกหนึ่งรอบให้เหลือ 4 ทีม ไปเจอกันอีก 4 ทีมที่อยู่ใน Play Off นั่นเองนะผมก็คืออีก 4 ทีมนี้เนี่ยเองนะครับ 4 ทีมพวกนี้ก็คือทีมอันดับ 1 ของแต่ละโซนนั่นเองเนาะ G2 ก็เป็นอันดับ 1 ของอเมริกา ชื่อหลายก็เป็นอันดับ 1 ของจีน fnatic อันดับ 1 ของยุโรป แล้วก็ RQ อันดับ 1 ของแปซิฟิกเนี่ยเขารอละเขารอในรอบ 8 ทีมละแต่ว่าอีก 8 ทีมข้างล่างเนี่ยต้องทำการคัดอีก 1 รอบนะครับ เพื่อไปเจอทีมพวกเมื่อกี้นั่นเองเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเราทำการจัด ranking ของ Swiss Stage กันก่อนเนาะเพราะว่าจาก 8 ทีมนี้จะเหลือแค่ 4 ทีมแปลว่าเราจัด 4 ทีมโหล่ได้นะครับ ก็คืออันดับที่ 9 10 11 แล้วก็ 12 นั่นเอง โอเค ซึ่งสำหรับ Swiss Stage เนี่ยวิธีการคัดเลือกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับผมตารางเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือทีมไหนเนี่ยที่แพ้ 2 รอบเนี่ยก็คือจะโดน eliminate ออกไปนั่นเองเนาะก็คือถ้าเราแพ้ 0-1 เรายังรอด แต่ถ้าเราแพ้ 0-2 ก็คือเข้า eliminate หรือว่าถ้าเราชนะ 1 แพ้ 1 อยู่เราทำการแข่งขันอีก 1 รอบ แล้วถ้าเราแพ้อีก 1 รอบเนี่ยคือเราชนะ 1 แพ้ 2 เราก็ถูก eliminate เหมือนกันนั่นเองเนาะก็คือตามหลักห้ามแพ้ 2 รอบนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับ Swiss Stage ก็มาดูกันว่าสำหรับรอบแรกเราคิดว่าใครจะแพ้กันก่อน คู่แรกนะครับ คู่ตึง Heretic เจอ Paper Rex สองทีมนี้ เราดูอยู่แล้วว่ามีประวัติ มันวิธีการเล่นสไตล์การเล่นดูเดือด คล้ายๆกันนะครับ เรื่องการยิงเวอร์ทั้งสองทีม แต่ต้องบอกว่า Heretics เนี่ย ขี้ choke นะครับ พอๆกับ Paper Rex เลยคือรู้ๆจะได้ถือถ้วยอยู่แล้ว แต่ก็ชอบพลาดกันบ่อยนะครับสำหรับทีม Heretics ส่วน Paper Rex เรารู้กันอยู่แล้วว่าตอนนี้เขากลับมาแล้วนะครับสำหรับสองทีมนี้เนี่ย ผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นกับ map pool นั่นเองนะผม เพราะว่าทั้งสองทีมนี้ความแกร่งเนี่ย ไม่เหมือนกันเลยสำหรับแต่ละ map เนาะ Paper Rex เขามี map ของเขา Heretics เขามี map ของเขา ถ้า Pick and Ban ได้เป๊ะๆของทีมใดทีมหนึ่ง ผมว่าซีรีส์นั้นอะทีมนั้นจะเอาไปเลยครับ แต่ถ้าการ Pick and Ban เนี่ย ไม่ได้ตามที่แต่ละทีมต้องการเนี่ย น่าจะสูสีพอสมควรนะครับ ในสำหรับคู่นี้เนี่ย เริ่มจาก 1-0 ก่อนนะ ผมว่าผมให้ Paper Rex อย่างเดียวเลย เพราะว่าการคาดเดาของ Paper Rex เราสามารถทำไม่ได้นะครับ เป็นทีมที่เกินการคาดเดาอะคือเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาอะไรออกมานะจากกระเป๋าของเขาเนี่ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับทีม Paper Rex นั่นเอง ก็เลยให้นำไปก่อน 1-0 นะ Paper Rex อ่ะ ต่อไป Bilibili กับทีม Liquid ตอนแรก ผมให้ทีม Liquid เต็มใจ แต่ตอนนี้มันมีข่าวนะครับผมออกมาว่า ลูกพี่เน็ตอาจจะมาไม่ทัน Master Toronto แมตช์แรกนั่นเองนะผม เพราะว่าวีซ่าไม่ผ่าน แล้วตอนนี้เขาก็ออกมาประกาศแล้วว่า ไม่ผ่านแน่นอนครับสำหรับคู่แรกเนาะคือเขาต้องไป apply ใหม่ ไปทำใหม่แล้วก็ต้องเสี่ยงไปแข่งคู่2นะครับสำหรับลูกพี่เน็ตก็เลยต้องบอกว่าทีม Liquid ที่ไม่มีลูกพี่เน็ตเนี่ย โอกาสชนะอาจจะยากครับ เพราะว่าต้องเป็นเด็กใหม่เข้ามาซับแทนนะครับ ซึ่งเด็กใหม่เนี่ยก็โหดอยู่พอสมควรแต่ว่าผมว่าการที่ขาด IGL ไป หรือว่าขาดลูกพี่ใหญ่ที่คุมน้องๆใหม่เนี่ยไปเนี่ยทำให้ทีมอาจจะเป๋ได้นะครับ ก็เลยต้องไปให้ Bilibili Gaming นะครับสำหรับคู่ Bilibili เจอกับทีม Liquid นั่นเอง ต่อไป Sentinel เจอ Wolf Wolf ถ้าเราไปดูโซนจีน โหดมากเป็น run ที่เอาเรื่องพอสมควร แต่ว่า Sentinel ทีมยิงอ่ะทุกคนคือ map โหดเยอะ Second ฟอร์มโหดมาก ทุกอย่างรู้สึกเป๊ะ ดูการเล่นของเขาดูการใช้แผนของเขาเนี่ย มัน clean กว่าเยอะมากนะครับ เลยสำหรับคู่นี้ผมจะให้เป็น Sentinel นั่นเอง ส่วน Gen G เจอ MIBR MIBR มีลูกพี่ Aspas ทุกอย่างผมว่าขึ้นอยู่กับเขา ถ้าเขาไม่ลั่น ผมว่า Gen.G กินเรียบนะครับสำหรับคู่นี้นะ ก็เลยให้เป็นว่า Paper Rex Bilibili Sentinel แล้วก็ Gen.G นั่นเอง ก็คือจะมี Heretics Bilibili Wolf และ MIBR ที่มีสิทธิ์ตก สำหรับการจับในรอบนี้นะครับ สับแปดทีมนี้สำหรับคู่แพ้เนาะ ถ้าออกมา วีโต้เนี่ย สี่ทีมนี้ผมให้ Wolves เนี่ยอันดับโหล่ณตอนนี้นะครับ เพราะว่า มือใหม่ด้วย แล้วก็ ประสบการณ์ไม่ค่อยมี พร้อมลั่นพร้อมยิง แต่ feeling การอยู่บนเวทีระดับโลกระดับ international เนี่ย พวกเขายังไม่ได้มีนะครับ ก็เลยผมว่า ในซีรีส์ของ Master Toronto เนี่ยอาจจะเห็น Wolf ออกเป็นทีมแรกๆนะครับสำหรับผม อ่ะโอเค ต่อไปทีมที่จะออกสำหรับผมนะครับ คงเป็น ทีม Liquid ผมรู้ทุกคนอาจจะแบบเฮ้ย ก็เดี๋ยวลูกพี่แนทกลับมาทันแล้วก็ มาช่วยทีม แต่ผมว่ามันอาจจะสายไปหน่อย เพราะว่าการกลับมาของลูกพี่เน็ตในจังหวะที่ทุกคนมัน down มันแพ้ มันเสียใจตรงที่แบบวีซ่าไม่ผ่านเนี่ย มัน recover ยากครับ แล้วก็คนที่ ต้องกลับมาแล้วก็เริ่มเล่นต่อเลย แบบบินมาแล้วเล่นเลยเนี่ย ผมว่า performance เขาเนี่ยก็อาจจะไม่ 100%ด้วยเหมือนกัน ผมเลยว่า Master Toronto นี้ 2 ทีมนี้อาจจะเป็น 2 ทีมที่ไปเร็วที่สุดนะครับผม อ่ะ โอเค เราได้ที่อันดับ 11 12 ละ สำหรับอันดับที่ 10 คือมันยากมากๆนะ ต้องบอกเลยว่า ทีมยิงเนี่ยเกือบทุกทีมยิง ยิง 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 แต่จากการยิงของ ทีมนี้เนี่ย อีกทีมนึงที่ผมว่าน่าจะพลาดไปก็คือ Bilibili Gaming นะครับ เพราะว่าแมตช์แรกเขาโอกาสชนะมี แต่แมตช์ต่อไป ไปเจอ Sentinel ไปเจอ Gen.G ไปเจอ Paper Rex ผมว่าไม่รอด คือจะให้เจอสี่ทีมเนี้ย จากความคิดผมอะ ยังไงผมว่าเขาก็ ไอ้สามทีมนี้ผมว่ายังไงเขาก็ไม่รอดครับ ก็เลยคงเป็น Bilibili Gaming นะครับผม อีกทีมต่อไป ต่อไปคงเป็นทีม ยากคือบอกเลยว่าตอนนี้คือเราเหลือ 5 ทีมที่ใครก็สามารถ ขึ้นไปเพลย์ออฟได้ แต่ผมมีความรู้สึกว่า Sentinel อาจจะ choke เป็นทีมที่ผมบอกเลยว่าแบบที่บอกลั่นแผนดีทุกอย่างดี แต่เราเคยเห็นไปแล้วว่า จบเกมยาก ปิดเกมยากมากครับ ทีมนี้เป็นอะไรไม่รู้ คือนำโด แล้วปิดเกมไม่ค่อยได้ครับ Sentinel map pool ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะเข้าทาง ก็เลย ต้องบอกว่า Sentinel อาจจะเป็นทีมต่อไปนะผมอันดับ 9สำหรับ Master Toronto ถ้าเขาออกจาก Swiss Stage ได้ผมจะบอกเลยว่าดีใจมาก ๆ เพราะเรามันแฟน Sentinel แต่ว่า เป็นไปได้ยากครับ ผมว่า Gen.G Paper Rex Heretic และ MIBR จะออกมาจาก Swiss Stage ได้ แล้วก็ไปเจออีก 4 ทีมใน Playoff ก็คือ G2 ชื่อหลาย Gaming fnatic แล้วก็ RRQ นั่นเองครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้จาก 8 ทีมนี้ มันขึ้นอยู่กับสายใช่ไหมคือ ตอนนี้เราก็เดายากนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะจับยังไงนะว่าทีมไหนจะเจอใคร ตามหลักก็คือไม่ใช่โซนเดียวกันต้องเจอกัน แต่ว่ามันก็เดายากอยู่พอสมควรนะครับ ก็เอาเป็นจาก stat แล้วก็ performance ที่ผ่านมา stage 1 กันดีกว่าว่า ทีมไหน น่ากลัวบ้างนะครับผมสำหรับผมนะ ทีมที่น่ากลัวจะมีดังนี้ก็คือ fnatic G2 Paper Rex แล้วก็ Heretic สี่ทีมนี้ผมว่า top 4ส่วนอีก 4 ทีมนี้เนี่ย 5ถึง8ซึ่ง จากใจเลยนะ ผมว่าจากใจนะ อันดับที่ 8 ชื่อหลายเกมมิ่ง แม้ว่าจะได้ที่ 1 ในโซน แต่เราก็เห็นมาว่าโซนจีนเนี่ย ถ้าไม่ใช่ EDG ไปเวทีระดับโลกแล้วมันพลาดตลอด ก็เลยให้อันดับ 8 นะเป็นชื่อไหลเกมมิ่ง อันดับ 7 คงให้ RRQ ผมรักวันเย็นนะ ผมว่ามันโหดจัดทีมฟอร์มมาดีทุกคนแบบ เป๊ะอันดับหนึ่งของแปซิฟิก แต่ choke อันนี้ผมคิดว่า choke อันดับ7นะครับ อันดับ 6 MIBR ครับ เพราะว่าแอสปาสคนเดียว มันไม่ไหวครับพี่ๆ คือจะให้ลูกพี่แอสปาสยิงเกมละ 30 คนเดียวมันไม่ได้ครับทุกคนมันไม่ได้จริงๆวะในความคิดผมนะ และอันดับ 5 นะครับ Gen.G ตัวลั่นนะครับ ผมว่าเขาเริ่มกลับมาแล้วนะ Gen.G นะ มีสิทธิ์ top 3ด้วย Gen.G คือผมบอกเลยว่า 5 ทีมนี้เนี่ยพลิกได้ทุกคนนะ คือ Gen.G ผมรู้สึกว่าฟอร์มเริ่ม ทีละขั้น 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 ทีละขั้นกลับมากันลอนกันลั่น แต่ละคนยิงแบบ <laughs> ยิงเป็นเม็ดนะครับ มีสิทธิ์ Gen.G ผมว่าอาจจะขึ้นไป top 4 ได้แบบ ไม่น่าตกใจนะผม โอเค ต่อไป top 4 ข้างบนนะครับผม จะเป็นใครบ้างสำหรับผม อันดับ 4 อาจจะเป็น Paper Rex Paper Rex ชนะ Heretics ในรอบ Swiss Stage แต่ผมว่าพอมา Play Off เนี่ย และถ้าได้เจอกับ Heretics อีกหนึ่งรอบ ในการคัดอันดับ 3 อันดับ 4 อะไรอย่างนี้ ผมว่า Paper Rex มีสิทธิ์แพ้ Heretics อันดับ 3 ส่วนอันดับ 1 กับ 2 ผมรู้หลายคนผมว่าน่าจะ 2 ทีมนี้แหละไม่ G2 ก็ fnatic และหลายคนอาจจะให้ G2 อันดับ 1 ด้วย ล่าสุดปล่อยเพลงมาด้วยครับ G2 in the Golden Era ใครยังไม่ได้ไปฟังนะ ลองไปฟังกันได้เพลงมึงเท่จริง MV ทำเท่มาก แต่ว่า fnatic ถ้าใครดูโซนยุโรปกับผม หรือว่าอาจจะดูโซนยุโรปแข่งขันเห็น fnatic เล่น แม่ง masterclass ว่ะ Boaster การสั่งแผนของเขาและการยิง Chronicle Crashies Alfajer Kaajak มันลั่นว่ะ แล้วไว้ในทีม ไม่ตึงเครียดทุกคนดูเฮฮา ทุกคนดู happy ไปหมด ผมว่า fnatic จะกลับมาถือถ้วยอีกหนึ่งครั้งสำหรับ Masters Toronto นั่นเองนะครับผม และทุกคนคิดยังไงการจัด rank ในรอบนี้ ทุกคนคิดว่า fnatic จะชนะหรือเปล่า หรือว่าจะเป็น G2 หรือว่าเป็นทีมอื่น ก็อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วย แล้วไว้เจอกันใน VCT Master Toronto